นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
พ่อแม่อ้ายบอกว่าอยากได้น้องนางมาเป็นลูกไผบ่ดุบ่เก่งอีหยังก็ได้ละเพียงอยากให้น้องละเป็นไผแม่เฮา
เริ่มแล้ววันนี้ร้านเสียงทองวิทยุลดหนักจัดเต็มเครื่องใช้ไฟฟ้าและเฟอร์นิเจอร์ลดทั้งร้าน หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ร้านแสงทองวิทยุกับโปรโมชั่นดีๆสุดพิเศษยังยังไม่พอลุ้นอีกต่อเมื่อซื้อครบ
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
ห้าพัน บาทรับคูปองหนึ่งใบลุ้นของรางวัลมากมายไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นสองประตูฮิตาชิ เจ็ดจุดสี่ คิว ทีวี สามสิบสอง นิ้วเครื่องซักผ้า เจ็ดจุดห้า กิโลจับฉลากวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แล้วพบกันที่ร้านเสียงทองวิทยุตั้งอยู่ที่สปอ.อำเภอชาติตระการ จังหวัดพิษณุโลกโทรศูนย์เก้าห้า
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
สามแปดหนึ่ง สามแปดสามหนึ่ง แล้วพบกันนะครับ
ถ้าเจ้าตกลงพ่ออ้ายพร้อมจัดลำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งละคงหักสองเฮาอ้ายมีแต่ถ้าละคำตอบจากเจ้า